ครับ สวัสดีครับ วันนี้กับ sale ตั้มนะครับผม sale ตั้มมาแนะนำตัว Revo สองจุดสี่ J นะครับ รถยนต์ปี สองพันสิบหก นะครับผมคุณลูกค้า sale ตั้มเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคุณลูกค้า รถยนต์ปี สองพันสิบหก สวยๆเลยครับผมคุณลูกค้าครับ คานสวยๆครับผมคุณลูกค้า เครื่องแห้งๆเลยครับผมคุณลูกค้า เดี๋ยว sale sale ตั้มแบบถ้าลูกค้าสนใจครับผมเดี๋ยว sale ตั้ม เก็บรายละเอียดให้นะครับผมล้างสปาให้สวยๆเลยครับ มองหารถราคาน่าใช้อยู่ครับผมกับราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคันนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนหกนะครับ เป็นตัว J นะครับผมคุณลูกค้า เป็นตัวมือหมุนนะครับผมคุณลูกค้าครับ นี่ sale ตั้มถอดเหล็กตัวโครงเหล็กสีส้มให้เลยนะครับผมคุณลูกค้า ถ้าสนใจก็ติดต่อ sale ตั้มได้เลยครับผมคุณลูกค้าครับ นี่ เดี๋ยว sale ตั้มถ้าสนใจเดี๋ยว sale ตั้มเก็บรายละเอียดให้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ